เรามาตามข่าวย้อนหลังกันหน่อยนะครับเรื่องประเด็นที่แฟนบอลของวิลมอร์เนี่ยไปทำท่าเฮลิคอปเตอร์ตกนะครับใส่กองเชียร์ของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็คือว่ามีประเด็นครับแฟนบอล2คนเนี่ยโอ้ทำท่าถ่อยมากๆนะครับล้อเลียนเฮลิคอปเตอร์ตกครับใส่กองเชียร์จิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้นะครับแบบนี้ต้องแบนให้หนักเลยนะครับ สองแฟนบอลสุดถ่อยมากๆของมิลวอลนะครับถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวและนำออกจากสนามหลังแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมทำท่าเฮลิคอปเตอร์ตกเยาะเย้ยใส่แฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้นะครับถึงอุบัติเหตุเศร้าสลดเสียชีวิตของคุณวิชัยศรีวัฒนประภาประธานสโมสรชาวไทยเมื่อ5ปีที่แล้วนะครับ คลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียจับภาพให้เห็นว่า2แฟนบอลมิลวอลเนี่ยทำท่าถ่อยนะครับพยายามยั่วยุแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ระหว่างเกม FA ครับรอบที่3ลองไปดูคลิปกันหน่อยนะครับไปดูคลิปกันนิดนึง เนี่ยครับมันเป็นคลิปนะครับที่เนี่ยชายคนนี้กำลังทำท่าเหมือนอะไรสักอย่างตกลงไปแบบหมุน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 นะครับ เนี่ยดิ่งลงไปครับทำท่าล้อเลียนใส่แฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้นะครับโอ้โหเป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควรอย่างยิ่งในการล้อเลียนอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือชายในคลิปครับทำท่าล้อเลียนเฮลิคอปเตอร์ตกอ้างอิงถึงเหตุการณ์สดสลดเศร้าเลยครับเมื่อเดือนตุลาคมปี 2018 ที่เฮลิคอปเตอร์ของคุณวิชัยตกใกล้ๆกับสนาม King Power Stadium ขณะกำลังเดินทางกลับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุดังกล่าวเนี่ยถึง 5 คนนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่ในสนามเดอะเดนครับเห็นพฤติกรรมสุดถ่อยของ2แฟนบอล2คนนี้แล้วจึงได้ควบคุมตัวและนำออกจากสนามทันทีนะครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเองให้ข้อมูลกับ Daily Mail นะครับว่า2แฟนบอลดังกล่าวเนี่ยจะถูกเรียกตัวเข้ามาพบกับเจ้าหน้าที่ในข้อหากระทำความผิดภายใต้พระราชบัญญัติความสงบเรียบร้อยในที่สาธารณะ ตอนนี้การสอบสวนกำลังดำเนินอยู่นะครับเพื่อตามหาชายคนที่3ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ก็คือว่ามีอีกนะครับ เอาเป็นว่าผลการแข่งขันของคู่นี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ครับเป็นฝ่ายบุกไปเอาชนะมิลวอลได้3-2ได้ประตูจากเซซาเร่คาซาเดนะครับเปเรราแล้วก็โทมัสแคนนอนนะโอ้โหเป็นอะไรที่ต้องติดตามสถานการณ์นี้ครับเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่สมควรเกิดขึ้นอย่างยิ่งนะครับที่มาล้อเลียนอะไรแบบนี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะทำและไม่ควรจะให้มันเกิดขึ้นนะครับสำหรับแฟนบอลทุกคนแล้วครับมีความคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์นี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ จัดมาวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม